Yeah, Brody.
Daddy.
Job, Austin.
Yes, my son Mister Timothy. Hey, my son, my son. Edmund. อันนี้ก็คือวันแรกนะคะ No first day no school Kid no school summer break ปิดเทอมฤดูร้อน หน้าที่ก็คือดูแลเด็กนะคะ เป็นพี่เลี้ยง <laughs> เป็นพี่เลี้ยงให้ลูกฝรั่ง ก็ได้อยู่นะ อันนี้ก็คือเครื่องตัดไม้นะคะ พ่อกับลูก พ่อกับลูกตัดไม้ มาละ วันเล่นน้ำนะคะ ร้อนๆ วันนี้ร้อนๆ เล่นน้ำตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นหลังกินข้าวเย็น ก็พอได้ฉ่ำอยู่นะ
The thing just rolls across the water.
ดูทุลีทุลีเก็บหอยทุลีเก็บหอยได้ สี่ตัว <laughs> เห็นไหมหอย
Use up all your power real fast, you know?
เออดูดูดูหอยตัวใหญ่มาก <laughs> ลุงลุงโจเซฟลุงโจเซฟมาช่วย daddy <laughs> Beautiful day นะคะ Beautiful day today. Nice sunny weekend นะคะ Nice sunny weekend in uh, in Lake House, Michigan. พ่อกับลูก ลูกชายลูกชายช่วย วันนี้ลูกชายมาช่วย เมื่อวานนี้ลูกสาว วันนี้ลูกชาย <laughs> เรือนี่ของของคุณลุงโจเซฟนะคะ ไม้แกสุดยอดไปเลย มีคนบอก ยอดเยี่ยมมากค่ะ เราหยุดเราหยุดพัก เราหยุดพักทานข้าว Everybody say hello.
Hello.
<laughs>
Hello. My name is Tori.
Hello. Your name Tori? <laughs>
Robot.
My name is Mike Illich.
My name is
เด็กชายสกี้ วิธีการมาดูวิธีการมาดูหนัง
I like build like build like a chicken coop that has like a drawer, like a rabbit thing, like where all the chicken poop goes into the drawer and
<laughs> วิธีการมาดู หนังที่ที่ห้าง
Yeah.
clear it out.
Well, they had that.
That's where it's like, what do you do with the chicken poop if it's on the roof? You know?
The uh, I see the guy coming out.
ทุลีทุลีกับพ่อพายเรือ <laughs> ทุลีทุลีลูกทุลีเพื่อน ไม่อยากไปอยากไอ้ตา